มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้งใน map Grow a Garden กันเช่นเคยนะ แล้วนี่ผมจะมาอัปเดตสวนผมหน่อยละกัน ตอนนี้ผมมีนี่ เป็นต้นแก้วมังกรนะ แล้วก็ฟ้าผ่าด้วย ส่วนตัวนี้ก็เป็นเห็ดนะ แล้วผมจะให้ดูนี่ ตัวนี้ Rainbow Mushroom แต่ผมยังไม่เก็บนะ ไม่รู้ว่ามันติดสถานะแข็งหรือยังแบบ แล้วก็นี่ตรงนี้นะเขาอัปเดตใหม่มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองรอก่อน 2 นาที ว่ามันจะเป็นอีเวนต์ Blood Moon ไหม เหมือนจะเป็นอัปเดตใหม่มาเยอะเลยนะ มีตรงนี้เป็นร้านค้า Blood Moon แล้วก็มีเป็นแบบดาวตก แล้วก็เหมือนมีอีกอันหนึ่งด้วยนะ คือมันเป็น mutate ใหม่อ่ะ เป็น mutate disco หรือเปล่า มันเป็นแบบอีเวนท์ที่แอดมินเสกขึ้นมานะ นี่ผมมีอยู่ตรงนี้ ไผ่ติดแบบ mutate disco อ่ะ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละ โอเคครับ มาแล้ว นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อีเวนต์ Blood Moon คือผมต้องเข้ามาในเซิร์ฟรวม เพราะว่าผมเข้าเซิร์ฟวีแล้วผมเด้ง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เข้าไม่ได้สักที นี่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไอตัวนกฮูกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Blood Moon Shop มี Blood Moon Banana Seed เดี๋ยวผมซื้อมาเลย มีอะไรอีก พวกนี้ เอ้ย นี่ไง Star Caller ซื้อมาให้หมดเลยนะ แล้วก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรสต็อกแล้ว เดี๋ยวเอาไปปลูกให้ดูเลย คือมันก็อาจจะ lag หน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวลองมาปลูกกันเลยนะ นี่ผมปลูกไปแล้วอันนึง ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองปลูกเลยนะ อ่ะ ปลูกลงไปเลย Blood Banana Seed โอ้ย กดไม่โดน ดีครับ มันเป็นประมาณนี้นะ คือมันก็จะเป็นแบบเป็นแสงเหมือนไฟดิสโก้อะเป็นเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปถามราคาให้ดูนะว่ามันราคาเท่าไหร่ ราคา 1,300,000 แพงนะ ผมว่าถือว่าแพงนะ คือแบบไผ่ปกติอะไม่รู้เท่าไหร่แหละ แต่มันก็แพงอะเดี๋ยวผมจะมาลองเปิด normal seed pack ดูนะว่าจะได้อะไร Water melon โอ้ไม่ได้เรื่องเลย โอเค เดี๋ยวลองเปิดอีกอันนึง Water melon เอา watermelon อีกมาไหมล่ะ เอา watermelon ให้อีกไหมล่ะ watermelon อ่ะเดี๋ยวลองเปิด egg ดูนะ สี่ฟอง เดี๋ยวลองเปิดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เม่นเม่น กบ กบ เม่นเม่นกบกบ โอ้เดี๋ยวลองไปดูสต็อกว่ามีอะไรขาย ไม่มีอะไรดีๆขายเลยมีแค่ coconut อ่ะซื้อเก็บไว้ โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็จะเป็น เจ้า chicken zombie นะ ความสามารถเหมือนจะแบบเปลี่ยนให้ผักผลไม้ของเราเนี่ยติดสถานะ ซอมบี้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอ้ย แล้วก็ Blood Hedgehog หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ Blood Kiwi ก็ประมาณนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรดีมากนะ Blood Kiwi ก็แค่ แบบทำให้มันฟักไข่เร็วขึ้น แต่ก็ดีกว่ากีวีขึ้นมาเหมือนคูณ2มั้ง ส่วน Blood Hedgehog ก็ เดี๋ยวเอาเจ้าหมูออกก่อน หยิบขึ้นมาโอ้ยกดไม่โดน เอาหมูออกมาก่อน แหลกจังเลย หยิบมาครับ หยิบมา แล้วก็วางไป เหมือนความสามารถคือ เหมือนทำให้ขนาดของผลไม้ใหญ่ขึ้นคูณ2หรือเปล่า แล้วก็ ก็เหมือนเดิมเลย ก็คือทำให้ติดสถานะ หนามอะไรสักอย่างนั่นเหมือนเดิม โอเค เอาหมูกลับไปวางเลยนะ อ่ะ วางไป อัปเดตนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม ให้ลองดูแบบลองให้ดู mutate ใหม่แล้วกันเป็นไอ้ ติดฟ้าเป็น เหมือนแบบดาวตกไข่อ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ดูนึง ดูสิ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือสีก็แบบ moonlit เลย แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่า seed ขายอะไรมัน restock แล้ว ก็ไม่ขายอะไรเลยนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน